วิธีที่จะดีลกับคำพูดบั่นทอนกำลังใจ บั่นทอนจิตใจของเรานะคะ ก็คือการปรับจูนพลังงานลบให้เป็นพลังงานบวก ด้วยการตีความของเรานะคะ คือสมมุติว่ามีคนมาบอกว่า โอ๊ย อย่าไปทำแบบนั้นเลย โอ๊ย อย่าไปขายของอันนี้เลย ถ้าขายได้นะ ป่านนี้เขาก็รวยกันทั่วบ้านทั่วเมืองและ เห็นคนทำมาเยอะและไม่เห็นใครประสบความสำเร็จสักทีนึง ว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ อยากจะสวยขึ้น อยากจะหุ่นดีขึ้น แล้วก็อยากจะออกมาทำออนไลน์นะคะ มีคนมาพูดบั่นทอนกำลังใจคุณนะคะว่าคนอย่างคุณเนี่ยนะจะทำได้ หน้าอย่างคุณเนี่ยนะจะทำออนไลน์ประสบความสำเร็จ ให้คุณรีบขอบคุณเลยนะคะ คีย์หลักเลยเนี่ยคือให้คุณอะรีบขอบคุณนะคะ เพราะการขอบคุณเนี่ยมันจะสวิตช์พลังงานลบเป็นพลังงานบวกทันทีเลยนะคะ และให้คุณตีความว่าแสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาเตือนเรานะคะ มาแนะนำเราว่าเราเนี่ยจะต้องพัฒนาทักษะอะไรบางอย่าง จะต้องฝึกฝนตัวเองให้มากกว่านี้เก่งกว่านี้ แล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นทำจนให้มันได้ผลลัพธ์ปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับปรุงตัวเองให้ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงจนเห็นได้ชัด จนคนรอบข้างคุณสงสัย แล้วก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ คุณทำยังไง ทำไมคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากขนาดนี้ ทำไมสวยขึ้น ทำไมหุ่นดีขึ้น และทำไมมีคนรู้จักคุณบนออนไลน์มากขึ้น และคุณสามารถที่จะหารายได้จากสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำ นำคำแนะนำเหล่านั้นเนี่ยมาเปลี่ยนพลังงานจากพลังงานลบๆที่ที่เขาพูดให้เรานะคะ มาเป็นพลังงานบวกของเรา มาเป็นแรงผลักดันของเรา ให้เราเนี่ยตั้งใจพัฒนาตัวเอง ตั้งใจฝึกฝนตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ถ้าคุณฝึกตีความทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณได้นะคะ คุณจะสามารถกำจัดพลังงานลบ แล้วคุณก็จะสร้างพลังงานบวกให้ตัวเอง จนมันกลายเป็นนิสัยของคุณนะคะ และทีเนี้ยชีวิตของคุณอ่ะจะเปลี่ยนไปเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าใครสนใจศาสตร์พลังงานนะคะ อยากจะฝึกตัวเองเป็นคนที่มีพลังงานบวกนะคะ ก็กดติดตามครูเอลิน่าได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ